สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาพบกันในวันจันทร์นะครับ วันที่ สี่ มีนาคมนะครับ ฟุตบอลวันจันทร์อาจจะมีไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าลีกชั้นนำยังมีให้เชียร์กันอยู่นะครับ อาจจะบางเบานะครับ แต่ว่าวันนี้มี สอง ทีมใหญ่ลงเตะนะ แล้วก็จะมาพูดถึงกันด้วยนะครับผม ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมใน กาโชเซเรียอานะครับ จะเป็นอินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบกับ เจนัวนะครับผม อินเตอร์มิลานผลงานตอนนี้ต้องบอกว่าไร้เทียมทานมากๆเลยนะครับ เป็นจ่าฝูงแล้วก็ ชนะมาติดต่อกัน สิบเอ็ด นัดรวดนะครับ ฟอร์มดีมากๆ แล้วก็ไม่แพ้ใครมา สิบสาม เกมติดต่อกันนะครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ หกสิบเก้า คะแนนจาก ยี่สิบหก เกม ทิ้งอันดับสองอย่างยูเวนตุสอยู่ สิบสอง แต้ม แล้วก็แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ชนะได้ก็จะทิ้งไปเป็น สิบห้า คะแนน โอกาสเป็นแชมป์แทบจะนอนมาเลย เพราะว่าเหลือเกมอีกไม่มากแล้วนะครับ ตอนนี้เกาโชเหลืออีกประมาณ สิบเอ็ด เกมนะครับ ก็ถ้าชนะเกมนี้ก็จะมีช่องว่างทิ้งอยู่ ห้า คะแนน ไอ้ห้าเกม เท่ากับว่าอินเตอร์ถ้าเกิดรักษาสกอร์นี้ได้ต่อไปเนี่ย มีโอกาสที่จะ เป็นแชมป์ได้ในอีก เจ็ด สัปดาห์นะครับผม ส่วนเจนัวนะครับอยู่ที่ สิบสอง สามสิบสาม คะแนนจาก ยี่สิบหก เกมนะครับ ก็อยู่กลางตารางถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ผลงานค่อนข้างจะโอเคนะ คือไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ในปีนี้นะครับผม แต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าการไปเยือนที่จูเซปเปเมซ่าเนี่ยถือว่าเป็นงานที่หนักนะ เพราะว่า อ่าเป็นรองกว่าทุกด้านเลยนะครับ ทั้งเรื่องของชื่อชั้นเรื่องของศักยภาพทีมนะครับ เป็นรองกว่าหมดเลยนะครับ แล้วก็อินเตอร์ชั่วโมงนี้กำลังโหดเลยนะครับ เกมรับดี ลุกโกโหดนะครับ กองหน้าตัวเก่งอย่างเลาตาโร่เนี่ย ยิงได้เป็นว่าเล่นเลยนะครับผม เพราะว่าเกมนี้นะครับก็ แน่นอนว่าอินเตอร์มิลานไม่น่าพลาดกับการเก็บสามแต้มนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยรู้กันแค่ว่าจะชนะได้เกินกำแพง หนึ่งจุดห้า หรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าคิดว่าทำได้นะครับ เพราะว่าการเจอกัน สองอ่าไม่ใช่สิสามนัดหลังสุด สี่เกมหลังสุดที่บ้านของอินเตอร์มิลานนะ อินเตอร์มิลานชนะขาดทุกเกมนะครับ มี สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ และ ห้าศูนย์ นะครับเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นหนังม้วนเดิมนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่พรีเมียร์ลีกนะครับ มี อ่าหนึ่งคู่นะครับจะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลนะครับผม คู่นี้เตะกันในเวลา ตีสามนะครับ ก็อาร์เซนอลยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับ คือตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับ ห้าสิบแปด คะแนนจาก ยี่สิบหก เกมนะครับผม ตามที่สองซิตี้อยู่ สี่ คะแนน และตามจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ ห้า คะแนนนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยสองทีมด้านบนเนี่ยเขาชนะไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลชนะฟอเรสต์ไป หนึ่งศูนย์ ส่วน ซิตี้ชนะแมนยูไป สามหนึ่ง นะครับวันนี้อาร์เซนอลเจองานเบากว่าใครเพื่อนนะครับก็จะเป็นต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อที่จะเกาะกลุ่มหัวตารางต่อไปนะครับซึ่ง ดูจากศักยภาพทีมชื่อชั้นผลงานต้องบอกว่าเหนือกว่าหมดเลยนะครับอาร์เซนอลชนะมาสี่อ่าไม่ใช่สิชนะมาหกเกมจากเจ็ดนัด แล้วก็แพ้เกมเดียวคือการแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนเชฟ ยูเนี่ยตรงข้ามนะปัจจุบันเป็นอันดับบ๊วยนะครับ มีสิบสามแต้มนะครับเท่ากับเบอร์ลี่นะครับแล้วก็ ฟอร์มช่วงหลังครับ ชนะเกมเดียวจากเจ็ดนัด แล้วก็แพ้ไปถึงสี่ จากอ่าขอไปแพ้ไปถึงห้าจากเจ็ดนัดครับฟอร์มแย่มากนะครับถ้าเป็นเกมลีกเนี่ย ชนะเกมเดียว จาก สิบนัดแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะครับทรงค่อนข้างหนักนะวันนี้มาดูแล้วนะครับน่าจะต้านทานลำบากนะถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่อาร์เซนอลวันนี้ค่อนข้างพร้อมเลยนะครับก็จะขาดแค่ อ่า ซิเชนโก้ครับที่น่าจะต้องรอเช็คฟิตก่อนนะแต่ว่านอกนั้นเนี่ยมาร์ติเนลลี่ฮาร์เวิร์ดซาก้าดิแคนรัสโอเดกาจอร์จินโญ่คือลงได้หมด เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านโอกาสรอดมีน้อยจริงๆนะครับ ถึงแม้วันนี้กำแพงจะสูงนะครับให้อาร์เซนอลบุกไปเหนือกว่าถึงสองชั้น คือไฟบังคับคือต้องชนะ สามศูนย์ แต่ผมคิดว่าทำได้นะครับอาร์เซนอลชั่วโมงนี้เกมรุกกำลังดีและโหดมากๆช่วงเกมนี้น่าจะยิงได้ สามศูนย์ นะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ที่คัดมาฝากกันก็จะมีอินเตอร์มิลานแล้วก็อาร์เซนอลนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ